ช็อกหมอชิตซ่านเสน่หาเชือดเวียร์ ศุกลวัฒน์ยืนหนึ่งหลังข่าว ความเข้มข้นพาปังของจริงสำหรับซ่านเสน่หาทางช่อง3ที่บทละครขยี้ได้ถูกจุด จนพาให้แฟนละครติดงอมแงม จนหยดสุดท้ายโดยเรตติ้งตอนจบในค่ำคืนวันอังคารที่ 3 ก็ผงาดยึดหัวหาดเป็นละครเรตติ้งอันดับหนึ่งได้สำเร็จ เมื่อคว้าไปได้ถึง 3.6 ฟาดยับกรงน้ำผึ้งละครเรื่องใหม่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ลงไปในตำแหน่งรองแชมป์ โดยกรงน้ำผึ้งทำไปได้เพียง 3.3 เท่านั้น ส่วนหัวใจรักพิทักษ์เธอของช่องวัน 31 ได้ไปเบาๆที่ 1.5